ครับผมภารกิจวันนี้ก็มาซ่อมตะบันน้ำนะครับ ซึ่งไม่ทำงานนะครับ ก็มาดูกันนะครับ น้ำกำลัง แอ่งน้ำของเรากำลังเยอะนะครับผม ครับ น้ำกำลังเยอะนะครับผม เขาเพิ่งปล่อยน้ำ ระบบชลประทานมานะครับผม ข้างบนจะเป็นระบบชลประทานนะครับผม นี่นะครับ น้ำเยอะ ปล่อยใส่ไร่ใส่นานะครับผม
ก็คือลิ้นปิดไม่สนิทนะครับ มีน้ำรั่วออกมา น่าจะเป็นเพราะตะไคร่น้ำนะครับผม เรามาแก้กันครับผม ดูว่าจะได้ไหม ครับ น่าจะเป็น น้ำตะไคร่น้ำอะไรสิ่งสกปรกนะครับ อยู่ในระบบนะครับผม ให้มันล้างออกมาก่อนนะครับ น้ำดำ นะครับ ไม่ได้ล้างนานแล้วครับ หลายเดือนแล้ว เยอะเลยครับ เราก็ทำความสะอาดจนน้ำใสนะครับ อีกหลายนาทีนะครับผม
ครับ อาการนี้ก็คือ ไม่ได้ทำความสะอาดนานนะครับ มีตะไคร่น้ำหรือว่า อะไรขัดข้องเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือมันนานแล้วนะครับ มันอัดไม่เต็มที่ เราก็ล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ กรณีนี้คือลูกยางไม่ฉีกนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนลูกยางนะครับ โอเคครับผม